สำหรับวันนี้นะครับก็จะพูดเรื่อง ท่าทางของดีลเลอร์นะครับ ครับว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะครับ เนี่ยบางทีท่านแทง แทงฝั่ง น้ำเงินนะครับ ห้าพัน แล้ว น้ำเงินก็เปิดก่อน คุณก็ บล็อกและบล็อกแปดนะครับแล้วมันก็เอา บล็อกเก้ามากินท่านนะครับ ไป ฝั่ง แดงนะครับหรือฝั่ง banker ครับ คุณคิดว่ามันบังเอิญหรือว่า มันเจตนานะครับ ตรงนั้นก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าบังเอิญหรือเจตนานี้นะครับจะพูดเรื่องท่าทางของดีลเลอร์นะท่าน คิดว่า มันบังเอิญหรือมันเจตนานะครับ อย่างท่านใส่ player ไป ห้าพัน นะ แล้ว มันเอาโอ้ท่านป๊อกแปดแล้วมันก็ทำท่าทำท่าแบบ อืมอย่างเงี้ย แล้วมันเอา ป๊อกเก้ามากินน่ะแล้วมันก็ทำท่าอย่างเงี้ย แบบ รอดตายอ่ะ รอดตายรอดตายอย่างเงี้ยนะครับ ท่านว่ามันบังเอิญหรือเปล่า